โอเค เอ้าทำไมไม่หาย
ว่าแต่มีอันนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย
มี
ไอริสนี่ควรมีในตีอย่างน้อยหนึ่งตัว คิวบัฟแม่ง50 เปิด
ผมคิดว่าแม่งแค่ skill แม่งก็ damage ขายบอลอยู่กับที่ชอบ เอ๊ะเมื่อกี้จะทำอะไรวะเมื่อกี้นะโซคุยสัก
ก็เลยเอามาไง ไปเห็นสมัครเขาหักตัวไอ้
เออก็รับแม่ง8ตัวเลย เอาอันนี้ไปสัก8ตัวนะ
ไม่ไอ้ตัวเดียวก็พอแล้ว เมื่อ
อ๋อลืมผมมีอีกอัน แบบไปฮิวติดเลือดแล้วไปไอ้กิน เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย
โดนไหม โอเค
อ้าว
เออเมื่อกี้กี่นาทีว่าเดินโลเนี่ย
โดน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 
เมื่อกี้11 นาที
นี่ ปาร์ตี้จับคุณภาพ อ้าวตายหาแน่กู
ที่เรา
อ้าวแบบ
ตีสเต็ป ว่า คือแบบโลหลอก
โอ้นอนว่ะ
นอนเลย
วันนี้ใครจะปั๊มบ้างเอายาวบ้างเนี่ย
แล้ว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 
เออไอ้ฟ้า
นี่
ขี้เกียจว่ะ
เดี๋ยวก็ไปนอนไปมันไม่นอนหรอกมันจะไปเล่นพี เย็นกูเลย
ใครบอกผมนอน
ดีๆก็อีพีเถื่อนพวกเล่นเกมเถื่อนรับไม่ได้วะ
โอ้ โห
ตัวเล่นแพ้
ดีนะผมไม่เล่นเกมเถื่อน
ตัวเล่นเกมแพ้เย่
จะพูดมากไอ้ปัง ไอ้ปังเพราะมันไป นั่นแหละมันไป ไอ้ พิมพ์เทียมในเกมเคาน์เตอร์เขาบล็อกคนไทย
เออไอ้ปังแน่เลยฮะ
มั่วจริง
คนไทยโดนบล็อกมาแล้วเหรอ
อยู่ไปแล้ว
เล่นเกม
USG นะบอกให้
ก็เป็นแบน
ฮะ
เดี๋ยว
คน
อ้าว
ไทยโดนบล็อกหมดเลยเหรอ
หมอได้บอลพอดี
ไอ้เคาน์เตอร์
หมออิวไม่ได้ดังใจเลย
เคาน์เตอร์สไตร์ภาคกากรากนะ เปิดตอนแรกมันเปิดให้เล่น
ไอ้พวกมันเข้ามาในนี้ไม่ได้หรือเปล่าวะ
เขาได้กูให้ไปแล้ว
ไม่ได้
คนดูไม่ได้ดังใจ
ลอยบุกเข้ามาอยู่เปล่า
เข้ามาก็จะ ได้ รอให้เตะ
หลอกแค่เนี้ย
もう一回。
ไปไหนกัน
もう一回。
เฮ้ยบอลโอ้ไม่ทันครับ
น่าจะวัดรอบ
โตวาหรือโต
จะวัดรอบ
ตายซะอื้อ
วาร์ปไม่เห็นวาร์ป
อื้อตายซะ
ไม่วาเลยเฮ้ย อะไร
ฮิว
หิว คนมันสั่งให้หิว
ได้ครับครับได้ครับ เอาเลยฮะเอาเลยฮะเอาเลยฮะ
เพื่อ มองไม่เห็น damage เลยแม่งต้องเอื้อม มาดูข้างบน
ให้มันไววะ80หลอดแล้ว
ร้อยร้อยร้อย
เริ่มแรงเรื่อยๆอะตบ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 
โอ้ยโอ้โหไม่ให้คุณลุกเลย
บอยอยู่ไหนบอ
เฮ้ยโมย่ามาแล้ว โมย่ามาแล้วไป
โตเต็ม
เฮ้ยผมจะลบบ้าน
โอเคไม่ต้องลบแล้ว มาแล้ว รักให้แล้วเอา ไอ้นี่เฉยเลย
ใส่มัน ให้มันรอด
อ๋อสิบแตกไม่
เฮ้ยเฮ้ยล้างก่อน
ล้างแล้ว
เฮ้ยวงปลอมมาเนี่ยฮะไม่โดนน้ำเมจสักที
เอาฮิวไป5-2แก
เฮ้ย
เอา
เยี่ยม
แค่นิดเดียว
ไปโดนคนอื่นหมด
อ่ะเดี๋ยวให้
มีนิกกี้เอ้ยแข็ง
เอาเม็ดวิตามินซีไปกิน
แข็งที่ ดูดมาเสาแข็งอ่ะ
มาแล้ว
อะไรมา
เสา เอาใครโดนเผา แก
อะไรกูเพิ่งจะลบปรับ
เฮ้ยเหี้ยสี่แตกแล้ว
เอาหิวไป ไปเอา
เฮ้ยวง
วงไปโอ้โหปัง
วง
ไปอย่างไกลเลยประมาณใกล้หน่อย
อยู่ข้างขวา
ว้า ได้
จินนี่ ไม่กันปะ เมียใหม่ไก่
ล้างปั๊บ
เออ
ล้างปั๊บล้างปั๊บ อ้าวคิวปิดคิวเมื่อกี้ให้เฉยเลย
เอบิเลีย
เอาอสุจิมาฮิวแค่อสุจิก็พอ
เอาไปเล็บน้อยของกูจัง เอ้
โดนดัมเบิลมา
เฮ้ยซีสแต็ก
เอาไปเอา โอ้
อ้า
โอ้ไม่ต้องคิวให้แล้ว
แม่ง ตายคาบอลเลย เฮ้ยของปลอมเลยนะ หลบหลีกเยอะไปออกอ่ะ
ล้างปั๊บล้างปั๊บ
I say yeah, yeah, yeah.
อ๋อ
Say yeah. สุดยอด
เอางั้น
สุดยอด
อ้าวเฮียวงหายต่อหน้าต่อตาเลย
ไออีจีเอาวนมาแล้วไปใครไปรับใครไปรับใครไปรับ
เฮ้ยโว้
ไอ้เฮีย แล้วไฟไหม้กูด้วยนะ เย็ดเป็ด
เสาแข็งเสาแข็งหายเสาแข็งหาย
โอ้ยไม่แข็ง
โดน
แข่งไหม
เสาแข็งแล้วไฟหาย
เฮ้ยสแต็ก โอเค
นี่เอ้ยแข็ง แข็งไอ้เหี้ยแข็ง
ว้า ตัวคนเดียวอะ มาแล้วมาบัก
อ้าว ไม่ติดแล้ววะ
เอาเหี้ยไหม
เฮ้ยเสาแข่งยังไม่แตก หายละ
หวานเกี้ยวเหรอ
เออเหลือ20หลอดไว้ จีนมึงหลุดไปซะ
อย่าพูด
มันหลุดแม่ง ผม drop ของเลย
เอ้ยมาแล้วชาวไม่ต้องตีเป็นบักก่อน
อ้าว ไอ้ห่าปกติตอนนี้จะบักได้ มันก็เปลี่ยน skill เหมือนเดิม
โอ้ยเยี่ยมไหมอีกแล้ว
โอ้ยติดแท็ก ไม่หายแล้ว
ที่ช่วยชีวิต
เอา
อ่า
เอาหลุมใคร
วง
หลุม
อยู่ไฟตรี ตีตรีบับ
ไอ้แค่เล่นตัวเดียวเนี่ยหน้าหีเนี่ยไม่ยอมช่วยเพื่อนหน้าหี
เออ
เออนาย
ที่ก็มีสเปลก็มีไม่รู้จักมาทำ
เออหน้าหี
เอาไหนเอ๋ยหน้าไหนหี
มึงไงคุย
เออ
เออทำไมทำร้ายผู้หญิงต้องเป็นหน้าตัวเมียวะ
ไม่รู้
หน้าตัวผู้
และเย็ด
ต้องเปลี่ยนเป็นหน้าตัวผู้
และเย็ดและเย็ดผู้หญิงนี่
เออหน้าตัวเมีย
หน้าตัวผู้ไงถ้าเกิดเธอจะต้องอยู่หน้าตัวผู้
ต้องเรียกหน้าหี
หน้าตัวเมียแม่งบอกไปคอสเพย์เป็นแถบเลย
เกี่ยวอะไรวะ
แคบ
เออ หน้าตัวเมีย เออโหหน้ามันผู้หญิงชอบ
เอาถ้ากระต่ายกระเทยหน้าอะไรวะหน้ากระเทยอ่ะ
เออต้องบอกหน้ากระเทย
หน้าไอ้กระเทย
หน้าตัวผู้แบบนี้
เอาคิวไป
เอ้าอ๋อก็แบบเวลาผู้หญิงต
เย็บ
บหน้าผู้ชายก็มึงหน้าตัวผู้ ก็เวลาผู้ชายต่อยผู้หญิงมีหน้าตัวเมีย
ผู้หญิงต่อยหน้าตรง
แมว
เออมีหน้าตัวผู้
เออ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  เออ
เออไม่หีหรอปัง
เฮ้ยทำไมมึงเต็ม
ไม่ต้องฝึกเลยนะ
เอาแล้วผมติดแตก ไม่
กูไม่อีกแล้ว
ไม่ผมก็ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยไม่ไม่เว้ย
หัว
ไม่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 
หัวนี่ไหม้เลย
เอามาเอาแข็งมา เย้
เอ้ยทำไมแข่งคนเดียว
หาย แต่ผมไม่ติดสแต็กนี้ด้วยแล้วกูโดนล่อหลุมอีก
เฮ้ย
ไอ้ห่าเอ้ยโดน
ผมโดนหลุม
เฮ้ยหลุมก็ไม่ทำอะไรแล้ว ทำไมมันต้องยิงเลเซอร์ตอนตายวะยิงใส่ตัวเองไง
เออ
เฮ้ยตอนนี้ผมเปิด
กูจะไม่
เฮ้ยดอกเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่รอบเยี่ยเลยเลย
ดอก
เฮ้ยได้ก่อ EX ว่ะ
ต้องไปก่อนแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย
เยี่ยมไปเลย
มันได้กันวะทำไมกูไม่ได้เออ
โอ้โห
รอบหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยออฟโคตรทุเรศไอสัตว์
ตาย
ไอสัตว์ก่อ ST กูจะได้ ST ครบตัวแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยผม EX ว่ะ
อะไรอยู่เนี่ยโอ้โหแม่งได้ตัวเมื่อกี้ได้หัว ถ้าจะทำ
เอ้ยมีคนมาเข้าห้องน้ำ
ST เราครบแล้วเนี่ย
เออ
กด
ไป
ออฟเที
กด
พี่กด
ยมอ่ะ
กดกด
กอล์ฟ
จะไปเข้าห้องน้ำเฉยๆเอามาแล้วอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวรอบต่อไปแม่ง drop ขากูครับ ST ใส่ทั้งตัวเลยได้เลยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ทำ ST ใส่ดีไหมขี้เกียจไป ไม่เอา ไหนๆก็ได้ไหนแล้วเดี๋ยวต้องเอาให้สุด
กดเหี้ย
ให้สุด
อุดให้เศร้า
เศร้าให้
ได้มาครับบวกมันติดหรอกเหมือนผมอะ
ใครบอกแม่งผมติดบวก9ภายใน2ใบอยู่
โจสมา
อือ กระมันชา
โจสมาどうは私はどこを見ているんですか？私はどこにいますよ。
โอ้อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยตาย
美しいの花火のように。โดนไหม
โดนเอา
เอ้า โดนไหม
อ้าว
ไปหา
โดน
จะบอกว่า
ไอริสโดนมันหายไอริสตั้งอยู่พันอยู่
โอเค
ไอริสบอกทุกอย่างโอเค
เอว
เออแตก
กูก็ว่าทำไมเล่นรถเรื่อยๆ5สัก เฮ้ยเกือบกดธงขาว
เฮ้ยกดเลยกด
ไอ้เหี้ย
กว่าจะออกของเขาอ่ะ
ดีนะแม่งง้างมือออกทัน
ไม่ทันนะไม่ทันนะเราออก
กดเลยกดเลย You have to
ใครมาวะ
เฮ้ยแล้วผมโดนบอลได้ไง
หมูขึ้นหมู
โจสมาโนชาเท
เออขนาดป้ายังกลับมาเล่นเลย
อะไรกันวะ อะไรกัน อะไรกันโวยวายอะไรกัน
เออ
เฮ้ย
เข้ามาถึงบอกว่าได้ได้
เอาฮิวไป เอาฮิวไม่โดนอีก
โอ้ยเต็มหน้ากูเลย
เอา เม็ด ที่ผมตีไปกิน
เอออย่าตายอย่าตายอ๋อ
แอลได้นะครับ
ตกใจเม็ดเลย
ฮิวผมให้ก็ไม่กิน
นี่นี่นี่เก็บให้หมดแม่งเลยเก็บคนเดียว
โอ้ยสี่สเต็ปไอ้สัส
เฮ้ยเขาแย่งเก็บอ่ะ
เออเดี๋ยวหมูมาเนี่ยข้ามของแบบไอ้นัทเนี่ย
ข้ามไปบวกเก้าไอ้เหี้ย
ทางของ
อุสกุชิโนะ
เอ้ากูตายห่าเลย โดนระเบิด
เฮ้ยทำไมเขาไม่ตายวะ หมออยู่ไหนหมอสแกนหา
มึงอะหมอ มึงอะควรดูเลือดกู
อ๋อ หาคุณนับไม่เจอเมื่อกี้นั่งหา มองหาเจอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูปรับหน้าจอก่อน
ไหนแล้วเจ้าตัวไปไหนแล้วล่ะ
ใคร
ที่ว่ากลับมา
มันโดดเกมอยู่ เออหมูมาเร็วหมดเกมมา
โหลดมาผมจะบังคับตัวละครยังไงอะคุณโก้
เอ้าก็บังคับเหมือนเดิมนะ
<laughs> เดี๋ยว
เออใช้ในสตรีมครับ
เดี๋ยวคือก็บอกอยู่ว่ามันจะลำบากเอาไง
ลำบากอะไร
ไอตอนกดตีธรรมดาไงคือผมต้องเปลี่ยนปุ่มไงคือตอนนี้คือยังงงอยู่คือยังนึกอยู่ว่าจะเอาอะไรเป็นแบบ
เออก็ไปลองฝึกเล่น
เป็นปุ่มตีของอะไรดีไง
ซื้อคอมใหม่เลย
ไม่มีตังค์
ให้คุณโก้ออกให้คุณโก้บอกเดี๋ยวซื้อ
เออเดี๋ยว ผมออกให้
โอ้ไหนครับ
เออเจตั้มอยู่กับผมถูกรางวัลที่หนึ่ง
ตอนไหน
ไม่รู้ว่างั้นนะ เหมือนก็ถูกอ่ะ
ไม่รู้เลย
แต่ผมไม่คนไม่ซื้อลอตเตอรี่นะ
ไปแล้วให้เงียบไปแล้วนะ
จะได้
เยี่ยมไปเลยคุณโก้นะ
เดี๋ยวผมเดินเก็บไปได้ไปเดินเก็บได้ตามข้างทาง
อ้าวตายห่าแล้วคุณโก้เดี๋ยวก็โดนจับหรอก
ไม่โดนหรอก เงียบไว้ดิ
ไป
เขาถามว่าไปซื้อมาจากไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมลืมไปแล้วผม
งี้ได้ยังไง อ้าว
ไอ้ที่
ตายแล้วคุณโก้ เราไม่รู้เบาะแสอย่างนี้ไม่ได้นะ
การเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก
ได้โอเค แปลว่าลอตเตอรี่อยู่ที่ใครคนนั้นก็ ไอ้นี่เป็นเจ้าของอ่ะ
ที่ถ้าแป๊ก
เอาเดี๋ยวก็แบบตะลุงคนนั้นน่ะ
เอ้า กูไปล้างมาเมื่อกี้แล้วกูติด stack 5 stack ได้ไงวะเนี่ย อ๋อ
ก็แบบตะลุงคนนั้นในเกมดิโดนไปแล้วนะ
กลับมา
คุณโก้แบบอยากเป็นแบบตะลุงคนนั้นเหรอ ตะลุงหัวเถิกอะ
เป็น เออ เท่นะ
60 ล้าน
ใครๆก็รู้จักกลายเป็นคนดังเลย
มา
ดังเลย
อุ้ยวุ้นมา
เขากลับมา
น้อยใจไงโดน
ไอ้วุ้นหายงอนแล้ว
อาจจะร้องไห้อยู่ก็ได้ที่ใครเขาเกลียดผม ไปหาพระเอก เราไปเล่าความในใจให้พระเอกฟังไปเลย
เฮ้ยพระเอกมันดูถูกไอ้วุฒิเลยนะเว้ย
โดนปิดไหม เออดูถูกไอ้วุฒิจบแล้วไอ้วุฒิ
อะไรนี่
พระเอกมันบอกว่าไอ้วุฒิอ่ะมันไม่ใช่เป้าหมายมันเพราะมันกากเกิน เป้าหมายมันคือไอทีสาม
เออ นี่ทีสามแม่งกะ
ทีสามแม่งกากกว่าไอ้วุฒิอีกอีอ่ะ
ทีสามนั่นอะไรยังเล่นอยู่อีกเหรอเขาคนนั้นนะ
มันเล่นเป็นจินไงมันไม่เล่นไอ้วุฒิแล้ว
เล่นจริงมันเล่นเปลี่ยนมันชื่อว่า S5
อ๋อเป็นจีนแล้ว
เออทีสาม
มันเป็นท็อปจินเซิร์ฟเลยนะ
อืมรายการ
อ้าว
ยี่ทุกรวย
เอาบัตรโอเมนกลับมาเด็กบัตรโอเมนจะกลายเป็นท็อปจิน
แล้วพอโดนเขาตีของนำเขาก็จะเลิก
เออ อบไตไง
เอ้ย
เล่นไป
โดนดูดนั่นน่ะโดนดูดนั่นน่ะ
เออหมออบไตมาดิ
ไม่โดนไม่โดน รับประกันจากหมอแล้วรับรองว่าคุณจะไม่โดนอย่างแน่นอน
โอ้ไฟเลยอ่ะ คุณจะแตกภายใน 3 ที
ว่าแต่บัฟอยู่ไหนว่าแต่ <laughs> ลุงอยู่ไหน
เฮ้ยฮิว
หมออยู่
เยี่ยม
อยากได้ก็เอาไป วางเป็นหนึ่งก็ได้
ได้เดี๋ยวไปเอา
ดีไซน์วอลเกิดเลยเหรอเย่น
ไอ้เฮียกูจะไปล้างแบบล้างบัฟก็ดุจังไอ้สัตว์ เอา
เนี่ยม้าอะไรหมูตัว65แล้วแบบม้าแบบ
หกห้า
เอาเที่ยว
ไปแก้วเหรอ
พร้อมกินผม
เอา
ยัง65เหมือนกัน
ไปไหนอ่ะ
ไอ้มา
ใครเวฟมาเปล่า
เหี้ยทำไมมันไม่เจอปรากฏการณ์ระเบิดรัวๆวะ ต้องให้แทนเจอเหี้ย
ที่
เออมันก็ยังไม่ได้ลงฮีโร่ลงมายัง
ไอ้แทน
ยังโอ้โหผมก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันเอ้า
ไปไหนมาไปอ่ะไปของผมอ่ะ
วิ่งกลับเออ
ไปหลายที่
ความกักที่สมบัตินี่
เอาไปนี่สีลม
เออ
มีลม
ตีตูด
อีก10 วิอีก10
ฮิว
วิหมอจะมี
เอ้ยบังไม่ทัน
ชีไร
ตะกาเลย
เอ้ยเดินแล้ว
เอาเหรอ
อืมบันเทิงดีจังเลย
เออเนี่ยมาลงหน้าฟอบันเทิง
แตก
แตก แตก
ไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันอีกเลย
โอ้โหหวน
โหยหวนกันดูหน้า
โอ้
โอ้โห
เฮ้ยวงวงวง
ไอ้วุฒิอยากเล่นจี
โหยหวนเหลือเกิน
เอ้าโดนเสาเสียง
น้ำบัฟแปม
อ้าว
ใครเบน บิน
ทุกอย่างโอเคครับทุกอย่างโอเคอยู่
อ้า
โอเค ลองอย่างนี้แสดงว่าโอเค
<laughs> โอเค
ลองอย่างนี้แสดงว่าโอเค
มาแล้ว
เอ้ยบัฟเพิ่งหายมึงมาอีกแล้ว
เอาหิวไป ก็ล้างปั๊มหน่อย
หมา
อีไม่มีใครแทงบอสไปแทงก็แต่ว่า
เออลำปั๊บแป๊บ
ล้างหน้าล้างตา
อะไรคือการใช้ชื่อภาษาอินเดียนะ
เอาเขาสายเนียนภาษาปัญจาบ
ไม่ใช่อินเดียแต่คือปัญจาบต่างหาก
เหรอ
โอ้ยอะไรเนี่ย
เห็นเราใช้รัสเซียเงี้ยบ้างเหรอ
อุ้ยติด เราแข็ง
หน้าบอสเลยนะ
ขอให้โดนแข็ง เร็ว
เสาแข็งแตกแล้ว ยิงอยู่หน้าบอสยิงแตกไว
อยู่หน้าบอลแล้วแตกไว
แตกแล้ว
ไอ้เงี้ยแทนอะแตกไว
เออ
เอ้ยมาตีเสาซ้ายเลยเอาเหี้ยหลุมหาย ไม่ไอ้สัตว์
เฮ้ย ใครมาลากผมมาใส่กูเนี่ย
ลากหลุมปิดบอสแม่งเลยไม่ต้องตี
ไอ้
ใครโทร ไอ้
กูดาวอีก30 วิอ่ะ ฮิวอ่ะ
เอ้าโดนแข็ง
เลยไม่ต้องฮิวแล้ว
ฮัลโหล ไหนไม่เห็นซื้ออะไรมาเลย
ดูดโอเค
อย่างกับตัวสลิดพันล่างของเขา
ว่าฮิวให้แล้ว
อ้า
ทำไมอังกะ
เสาเสา
ซื้ออะไรมาเลย
เสา
แป๊บนึง
เอ้า
เอ้ยมาพอดีร้อย
มาพอดีนะโดนแข็ง
อ่าได้ละคุณ ต่อไปเรือส่วนผมสินะ อืม
ทัน
พ่อ
อ้าว
อุ้ย งามเรียกพ่อ
ซื้ออะไร ยัง
สุดท้าย
เออ เออ
อ้าว
เสาเสาเสา ให้ทำไมเขาร้องห่วยห่วย
โคตรโหยหวน
มาแล้ว เป็นคนแทงบอลไปแทงกัน
ดูคุณเจงบอสอะโอ้โหโอ้โหแต่คนกำลังต่อยบอสอยู่อะบอส
เอ้าเราไปใช้ตีทำไมเนี่ย
แต่
ไม่
ไอ้หมอไอ้เลด
นี่บับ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 
แตงโม
มา
มีแตงโม
เร็วสี่ก็แตกแล้ว
อืม เปิดหน่อยดิใครดวงดีเปิดให้หน่อย
ใครเปิดกล่องแล้ว ไอ้เหี้ยไม่
เอ้ยไม่ตอบอะไร
ตอบเปล่า
เหม็นดอกเกียอะไรเลยต้องใส่จิตบวกเก้ามันเลยไม่ดอก
ลงเอ้ยไม่โดนแสงที่หนึ่งหน่อยแน่ไอ้ฮาโล
ผมเนี่ยเป็นคนลากเขามาเองปากมันต่อ
ครบ กินข้าวดีกว่า
เอาออกไม่ได้
ไม่ได้ อ๋อได้แล้ว
ผมบัก
ให้2 ทุ่มแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ลงจบพอดีเลยว้าว
กินข้าว
กินข้าวกินทำไม
กินข้าวลงยูโรเปล่าแขน
ไอ้โกชอบ
เอาไร ผมพาเมื่อไหร่เดี๋ยวเมื่อกินข้าวเสร็จ
ก๊อปรูปมาไม่ได้ ต้องก๊อปลิงก์ละไอ้เหี้ย ไอ้โกชอบ
เย้เย้เย้
<laughs> ชอบเลย
ลำไส้ตรงเนี่ย
โดนอัดตูด
เดือนนี้ไม่จบ วันนี้ไม่จบ
ลำไส้ตรงเนี่ย
ใจ
โกชอบ
ไม่ชอบ
ดับมาหลายวันแล้ว
แต่ปังถูกใจ กูได้เดี๋ยวได้คูณ 3,000 เหรียญแล้ว ยอด
3,000 เหรียญ
เออ
ต่อไปก็กันแตก20 ใบ
อุ้ยแมว
ปังถึงก็ลองคีบเลยบอกเลย เกาะเอที ได้
วิ่งตาม
damage ก็ไม่ได้ได้อะไรบ้าง
แท็กมีแท็กสุ่มอยู่
พระเอก
โดนพระเอกเย็ดตื่น เฮ้ยมันมาขำใส่กูมึงเปิดดูตัวกูมึงดูหมัดกู เจอหมัดกูไปสะดุ้งเลยเหี้ยเกาะยังวอยอยู่เลยแท้
สิ้นหวัง
ม่วง おっと、危ない危ない。何か用かい？
อีพระเอกไม่มีชุดเปียกอีสมน้ำมัน
มันมีนะไม่ใช่เหรอจี้มันอะ
ไม่จี้มันชุดไม่เปียก ชุดกูเปียก
เปียกแล้วผมเห็นอยู่
เปียกอยู่
ไม่เปียกนี่ดูอยู่เนี่ย
มันบั๊ก
เปียกไม่เปียก
เปียก
เนี่ยมันอยู่ข้างๆเนี่ย
ไม่ต้อง
ข้าง
มันมีชุดมันมีแล้วผม
มันมีที่ไหนแล้วก็ยืนดู
มัน
言っとくけど、
อยู่กับมันเนี่ย
ก็อยู่ข้างๆเนี่ย
裏仕事の責任は負わないよ。
ไหนวะ
เถียงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เออ
เอายืนก็อยู่ข้างๆมันเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ ต้องไปเช็คในตัวมันอ่ะมันเปียก
ไม่เปียกบ้าอะไรดูยังไงไม่เปียก
ต้องไปเช็คในตัวมันเปียก
ก็ไม่เปียก
เปียกโอ้โหเห็นชัดๆอย่างนี้บอกไม่เปียก
ไม่เปียกไหนอะผมไม่เห็นเปียก
ไหนหน้าตัวมันไม่เห็นเปียกเลย
เออ
มาเถียงกันเรื่องเปียกเปียกไม่เปียก
แคปผมยัง
เนี่ยแคปไปให้มันดูดิแคปไปให้มันดู
แคปยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
ในตัวมันอะเปียกแต่หน้าตัวมันไม่เปียก
เออ
เนี่ยผมเห็นเปียกเลย
เนี่ยแต่กูเห็นไม่เปียกอ่ะมึงจะทำไมวะ อ่ะมึงกินมีหยกลวกไม่ลวกฮะ
<laughs> ยกไม่รู้อ่ะ
โอ้ยปวด